มันมีแพ้มีชนะเดี๋ยวเจอกันปารีสแซงต์แชร์แมง ฝากไว้ก่อนเด้อ ปีหน้าเจอกัน เวเวลมาม่าทีมลิเวอร์พูลจะซื้อกองหน้าตัวใหม่ไปครับ สิริพงษ์ มิสเตอร์สิริพงษ์ เดี๋ยวลงเล่นเองเลย มิสเตอร์สิริพงษ์ เดี๋ยวลงเล่นแทน <coughs> วันนี้จะได้ถึงเท่าไหร่ดีนะเอาเท่าไหร่ดี สวัสดีครับคุณชื่ออะไรกันบ้างครับทักทายลุงได้นะครับ ทานอะไรกันยัง
เดี๋ยวอันนี้ผมแคปมาบอกในไลน์นะครับว่าเอาตัวไหน
ทานอะไรกันยังครับ ตอนนี้ความรัก และพลังรางวัลจากในด้อมคนของลุงโจ้พร้อมด้วยระบบจากทางต่อนี้นะครับ ติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตัก ได้20ใบแดง ไปกันต่อนะ มอบพลังให้พระฤาษีด้วยครับ ขอบคุณครับคุณดับเบิลยู W ทานข้าวกันยังทุกคน ทำอะไรกันอยู่ โอ้โห จะตามไปดูท่านน้อง พี่ตุ๊กตาครับ อย่าว่าแต่ลงสนามเลยครับสาธุ ขอให้ลุง ชีวิตนี้ ได้เจอนักบอลลิเวอร์พูลที่ไหนก็ได้ครับ ที่ไหนก็ได้ ประเทศไทยก็ดีครับ
ก็นะครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่เขามาลุง ไม่มีตังค์ไปดูครับ พูดกันตรงๆเลยนะ
ใครไผอ่ะ
ล่าสุดที่ลิเวอร์พูลมาประเทศไทยลุงไม่มีเงินไปดูครับ
ใครใคร
2ใบแดง สู้ๆครับพี่พึ่งทำงานอยู่ตั้งใจทำงาน2ใบแดงจากใคร
บ่เสียดอก
จากน้องจูนนั่นเองน้องจูนรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ เป็นเท่าไหร่ละ22ใบแดงแล้วนะ ขอบคุณน้องเมย์ ขอบคุณนะครับต้องมีสักวัน ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อายรังไมตรี เป็นคู่ชีวิต ในยามที่มี วันนั้น วันนี้น่าจะเป็นเรื่องโกเมงครับ งานมาทีหลังซะแล้วพี่พึ่งไม่เอา น้องเมย์ขอบคุณนะจ๊ะดอกกุหลาบ คิดถึง